เห็นไหมคะ ใครเกิดก็จะพาคุณแม่มาได้นะคะ อ่ะเรามาร่วมกันร้องเพลง Happy Birthday ให้กับน้องออสการ์วันนี้นะคะ เป็นวาระดิถีขึ้นปีใหม่ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นวันครบรอบวันเกิดน้องออสการ์กี่ปีคุณแม่
อ่า
5 ปีแล้ว5 ขวบแล้วนะคะ กว่าเราจะคุณแม่จะเลี้ยงจะคลอดเรามาเนี่ยเห็นไหมคะ กว่าจะถึง 5 ปีนะออสการ์ เพราะฉะนั้นรักแม่มากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาร่วมกันร้องเพลง Happy Birthday พร้อมกัน 1 2 3ปรบมือด้วย ร้องด้วยดังๆ อีกรอบ Happy Birthday เด็กๆพูดตามคุณนาง ขอให้น้องออสการ์ เรียนหนังสือเก่งๆ เป็นเด็กอะไรคะ ของใครของใคร ของคุณพ่อ
ขอบคุณครับ
ของคุณพ่อคุณแม่นะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะลูกนะ
ขอบคุณครับเพื่อนๆขอบคุณครับคุณครู
ขอบคุณค่ะ
มา เดี๋ยว
อาจารย์แกะขนมดีกว่า
เรา ให้เข้าแถวตามทีละคนไหม
ทีละคนใช่ไหม
คือเรียงเรียงแล้วก็วนไปนั่งที่ใครที่มันเลย
โอเค ผู้ชายยืนค่ะ ผู้ชายผู้หญิงนั่งลง ผู้ชายเดินมาหาแม่น้องออสการ์
ออสการ์เดินมานี่
ออสการ์เดินมาก่อน
เข้าแถว
ออสการ์
ออสการ์ยืน
แล้วทำไมถึงไม่มาเป็นแถวไปต่อ
ปันปัน เด็กๆเข้าแถวนะคะ ผู้หญิงเดินตามคุณนางมา
ไปต่อแถวข้างหลังไงคุณจะเดินไปไหนไปต่อข้างหลัง
ไม่น่า
ข้างหลัง
แต่ไหลค่ะ
จะมาแซงได้ไง ข้างหลังไงคะเห็นยิน
แจกเลยแจกเลยครับใครรับใครรับแล้วก็เดินวนทางนู้น
ใครรับแล้วเดินมาหาคุณนางค่ะเดินวนไปหาคุณนางด้านโน้นนะคะ
ออสการ์ เอาวางก่อนลูกนั่นแหละเอานี่ให้เพื่อนเอานี่ให้เพื่อนครับ
เอาเดินมาค่ะ
ทำไมแถวผู้ชายไม่ตรงนะคะลูก
เดินมา ไปไหนต่อ
เดี๋ยวจะร่วมถ่ายรูปกันก่อน เอาเดินมาทางนี้
ไปตั้งแถวเลยปะเดินไปหาคุณนาง
ค่ะ
ไปค่ะเร็ว
นั่งลง นั่งลงหันหน้าไปทางโน้นเลยหาเพื่อนเลยค่ะ
แล้วทำไมถึงไม่เป็นแถว
แม่มองกล้องด้วยแม่มองกล้อง
ไตเติ้ลไม่ได้อะค่ะ
พี่มูฟี่ไม่มาร่วมยินดีกับน้องเลย
ไปค่ะ
นั่งลงค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณค่ะไม่มีเลย
ขอบคุณค่ะผู้ใหญ่ปลายจมูกค่ะไหว้สวยๆ
ก็ปล่อยเขาเถอะใจชิน ปล่อย ค่ะไม่ต้องเกาะแล้ว
อะไรลูกรับเลยลูกครับ
ครับครับ เออ ไป
อย่าเพิ่งแกะออกมาสิ อย่าเพิ่งแกะออกมาเดี๋ยวคุณนางกินหมดนะจะบอกให้นั่งลง
นี่สาวสาวสาวๆมาทางนี้
ขยับไปนิดนึง
ยืนตรงนี้แหละลูกยืนตรงนี้แหละ
ขยับ
แม่ไม่หันมาทางนี้มั่ง ให้เพื่อนกินอ่ะ
นั่งตรงนั้นแหละลูก นั่งข้างหน้าเลย
วางป้าก็ไปถ่ายตรงนู้นสิ
ใครใครแกะออกมานี่ไง ยังไม่ได้แกะนะคะ
ไม่มา8คนค่ะ
ข้าวหอมมาโดนทางนี้
เด็กๆยืนค่ะเด็กๆยืน
ว่าจะเสียงดังไป
เด็กๆยืน
เดี๋ยวเก็บแล้วลูกอมใครเห็นไหมยังไม่ทันได้ไปไหนเลย
อ่ะเร็ว
ไปได้เลยครับ
ขยับมาครับ
เอาหมดแล้วนะ
ผู้หญิงฟังคุณนางผู้หญิงนั่งคุกเข่า ผู้ชายยืนเท้าชิดขาชิด ขยับมานิดนึง
ไป
ขยับมาจ้ะ
โอ้ยมันก็เดิน
ขยับมาจ้ะ ใครไม่ชิดก็ไม่ได้ถ่ายรูปนะจ๊ะ
ถอยมา บอกถอยมา
ไหนตัวเล็กๆตัวเล็กๆออกมาหาครู ตัวเล็กๆนั่งลงมาค่ะ มา
ขยับ
ไปตัวเล็กมามาสิหนูแดงเร็วหนูดีมาเร็ว
ไปเลย
ขยับมานิดนึง
แม่ไม่เอาขึ้นมาแม่ไม่เอา แม่เอาวาง วางแล้วก็เดินไปหาคุณนาง
ขยับมาค่ะ
วางแล้วก็เดินหาคุณนาง
ถอยหลังลงมา
เดี๋ยวขยับไป
อันนี้ยืน
ถอยหลังไปนิดนึงค่ะ ขยับมา
นะคะสูงหลังแม่
หยับมาดิหยับมา
แค่อยู่กับผู้ชายสิลูกอาจารย์อยู่ตรงกลางเลยอยู่ตรงกลางเลย อยู่ตรงกลางเลย
ขยับออกนิดนึง ถอย เอาขยับเข้ามาถอยหลังถอยหลังมาเอง ถอยหลังมา
ถอยหลังไป
ถอยลงไปอีกถอยอีกนิด นั่งแบบนี้ถอยลงมา แล้วก็นั่งลงไป ถอยอีกถอยลงไป แล้วนั่งลงไปเลยแถวนี้นั่งคุกเข่าคุกเข่า ยืดก้นขึ้นยืด ยืดยืด
ขยับมาหา
อันนี้นั่งลงไปเลยก็ได้ค่ะ จะได้ไม่บังขยับ
โปรแกรมยืดตัวขึ้นเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปนะคะ
ยืดนั่งก้นติดพื้นลงไปยายหอมมานั่งคุกเข่า
ยืดตัวขึ้นยืดเข่าขึ้นเออจะมองหน้า
นั่งข้างหน้า
มองกล้อง แม่เจน
ยืดค่ะ
อ่ะแม่ให้คุณนางก่อน
ยืดค่ะ ยืด
มาเร็วมาเร็ว
ยืดยกก้นขึ้น
คุณอามารับขนม
มาแล้วสองคนเลยมา อ่ะคุณนาไหนอยู่ไหนมา
หนึ่งสองสาม
โอเคขอบคุณ
ทำเองนะเนี่ย ทำเองเมื่อคืนเสร็จ5 ทุ่มเลย
ขอบคุณนะคะลูก ไปร่วมถ่ายรูปกับ ลูกๆค่ะ
มาถ่ายไหม
โฟกัสยืดตัวขึ้น
อ๋อหันหน้าไป
ออสการ์
คุณอาเชิญค่ะ
นั่นแหละนั่งกิน
หันหน้าไปมองกล้องเห็นไหมคะ
หนึ่งสองสามอีกรอบหนึ่งนะคะหนึ่งสองสามอีกรอบแปดบ้าง
อีกรูปนึงอีกรูปนึงไหนอยู่ไหน
หนึ่งสองสาม
เด็กๆกดไลค์เฮ้ยเด็กๆไม่มี
หนึ่ง
เด็กๆทำหัวใจก็ได้หัวใจ
หัวใจหัวใจ
1 2 3แป๊บซี่ นี่
ขอบคุณค่ะ
เด็กๆเด็กๆนั่งตรงนั้นแหละคุณแม่เชิญข้างหน้าแป๊บนึงเอาเด็กๆพนมมือขึ้นมาเอาของวางไว้ก่อน ขอบคุณคุณพ่อกับคุณแม่นะคะวันนี้ที่มาเอาขนมเอาอะไรเนี่ยเอาสมุดเนี่ยมาให้เด็กๆมอบให้เด็กๆเป็นของขวัญวันเกิดนะคะแทนใจของน้องออสการ์นะคะเด็กๆขอบคุณพร้อมกัน3ภาษา1 2 3
เฮ้ย
ไม่เป็นไร คุณแม่ก็เป็นคุณครูเหมือนกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะขอบพระคุณมากเลย
ตั้งใจเรียนนะคะห้ามดื้อด้วยถ้าไม่ดื้อจะเอาขนมมาแจกอีก
ค่ะอาทิตย์หน้าเอามาแจกอีกค่ะนะ
นะค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวคุณครูแจกวันจันทร์ให้เนาะ
อันนี้ของไอ้ ให้เด็กๆแต่ขนมไม่ต้องให้เพราะขนมไม่ต้องรีบกินให้หมด
จ้ะ โอเค
แล้วใส่นี่ไปก่อนดีเอา
โอเคค่ะ
เดี๋ยว
ขอบคุณมากค่ะคุณพ่ออายิ้มยิ้มยิ้มเก็บภาพบรรยากาศสวยๆเอาแป๊บซี่อย่างนี้สิจืด
ขอบคุณครับครับไปแล้ว โอเค โอเคหนึ่ง
โอเค
สองสามจบแล้วจ้า